เอาแล้วนะคะกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดบนแพกันค่ะ ซึ่งการแข่งขันนั้นสูงมากเลยค่ะคุณผู้ชม เอาแพวางตรงไหนดีวะ เอาวางตรงนี้ดีกว่า ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าแพหรือเปล่านะคะ เราจะต้องเอาทองมาเนี่ยมาซ่อมบำรุงแพของเรานะคะ อัปเกรดแพของเรา ซึ่งทองแม่งขายดีมาก คนแบบมาเอาแต่ทองนะคะ เพื่อมาอัปเกรดแพของตัวเอง แล้วก็เข้าใจได้แหละว่าใครก็อยากจะได้ของดีนะคะ แล้วก็อัปเกรดของเราไปก่อนนะคะนี่เลย คือมันจะทำให้แพของเรานั้นแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะ อย่างดูแพของคนนั้นดิ ดูดิหุ้มทองเต็มหมดเลยนะคะ เฮ้ยทองจะหมดแล้วหรอ โอเคเหลืออีก1 นาทีนะคะ ต้องรอ1 นาทีเลยล่ะ เงินบ้างก็ได้นะคะ เอาเงินผสมบ้างก็ได้ จะรอทองอย่างเดียวมันก็น่าจะไม่ทันเวลานะคะ มันมีเวลาอีกเท่าไหร่อีก2 นาทีนะคะ ที่เราจะต้องอัปเกรดนะคะ โอเค เต็มพื้นละนี่เลย แล้วก็อัปเกรดกันไปนะคะ ดูเพื่อนๆ โอ้โห ดูแถบนั้นดิเขาอัปเกรดกันไปไหนถึงไหนแล้ว เขาเรียกไปไหนวะ รอกันหน่อยก็ไม่ได้หรือไงอะเราเป็นคนไทยหรือเปล่า เอ้ยไม่ดิ อาจจะมีคนต่างประเทศเล่นกันบ้างนะคะ แต่ว่าแพแบบพี่ที่คนใช้เยอะนะคะ แพซานตาคลอสอะไรเนี่ยเททองรอรีก่อนนะคะ รออีก30ฟวิเลย เฮ้ยมันมีเพชรด้วยหรอ เอาเพิ่งเห็นนะเนี่ยไม่รู้ โอเคเราเอาเพชรกันบ้างนะคะ เปิ๊บเปิ๊บไปเลยค่ะสาม สอง หนึ่งโอเคเต็มตัวค่ะไปโอเคไปค่ะคุณผู้ชมโอ้โหรถโคตรแรง เรือโคตรแรง oh my god oh my god ตอนนี้โอ้ยตอนนี้เป๋แล้วเป๋แล้วชิบหายแล้วเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโอ้โหฟั่มฟั่มดิคะรออะไรอุ้ยดูเหมือนว่ามีก้อนหินค่ะ มีก้อนหินอยู่ข้างหน้านะคะ ต้องระวังให้ดี ยังไงเปิ๊บนี่อุ้ยอุ้ย slow ด้วยว่า slow ด้วยอ๋อน้ำมันแรงไงต้องระวังให้ดีนะคะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนก้อนหินโอ้ยเลี้ยวก่อนนิดหนึ่งนะคะ ว่าแต่ทำไมเพื่อนเราหายไปไหนหมดล่ะอ๋อเพื่อนน่าจะอยู่ตามหลังเรามานะคะเลี้ยวสุดกำลังค่ะ ไปทางไหนดีวะเนี่ย oh my god โอ้เจโอ้ยใจเย็นพี่ โอ้ใจเย็นพี่ โอ้ยโอ้ยโดนหนักเลยกู แผลฉันยังไม่พังใช่ไหม โอเคเลี้ยวก่อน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 มีระเบิดอยู่มีระเบิดอยู่เฮ้ยตรงนี้มีหินอยู่อุ้ยอุ้ยตายแล้วตายแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีระเบิดอยู่ มีระเบิดข้างซอกนะคะระวังให้ดี oh my god oh my god แล้วมึงเล่นกูพังเลยเหรอจะขอไปด้วยได้ไหมเพื่อน ขอไปด้วยได้เปล่าจะขอไปด้วยเพื่อนโอ้ย my god เอาตายแล้ว ตรงนี้มีหนามอยู่ มีใครจอดรับฉันได้บ้าง ฉันขอไปด้วยดิ โอ้ยยังไปได้อยู่เลยเนี่ย โอ้โหสภาพ อือหือยังนะคะ ยังไม่จบสิ้น ยังไม่จบสิ้น oh my god เฮ้ยฉันขอไปด้วย โอ้ยตายเลย เอาค่ะมาถึงตรงนี้แล้ว oh my god เรือฉันจะพังแล้ววะค่ะ oh my god รอบนี้นะคะ พี่ใช้เพชรกับทองเพื่อสร้างนะคะ พี่หวังว่าแพของพี่นะมันจะแข็งแรงกว่าคลิปเก่านะคะ รอบเก่าสิไม่ใช่คลิปเก่า โอ้ตรงนี้มีสว่านอยู่นะคะแป๊บหนึ่งนะคะคุณพี่ แป๊บหนึ่งใจเย็นนะคะ อย่าเพิ่งมาหั่นหนูให้เป็นชิ้นๆนะคะหนูขอร้องโอ้ยอุ้ยลมแรงอุ้ยแรงเกินแรงเกินแรงเกินโอ้โหโอ้โหโอ้โหเกือบเกือบ ดีนะเมื่อกี้ไม่โดนสว่านอะเมื่อกี้อะคุณผู้ชม อุ้ยเดี๋ยวก่อน มันเสียการทรงตัวหรอ เอ้า ที่บังคับพี่พังหรอหรือยังไง ไม่บังคับไม่ได้อ่ะเดี๋ยวอ๋อบังคับได้อยู่คุณผู้ชมอันนี้เจออะไรอีกแล้วเจอกูเจออะไรอีก <laughs> มันไวไปป่ะพี่แต่เย็นๆค่ะโอ้โหตายแล้วน้ำกะทิหรือเปล่าโอ้โหแล้วกูลอย <laughs> แล้วลอยไปไหนล่ะโอ้พี่อ๋อฉันมาจะมา โอ้ยตอนนี้ดูสำลักน้ำหมดแล้วเนี่ยโอ้โหแรงมากเป็นอะไรที่แรงมากโอ้ยเบรกก่อนค่ะอีชิบหาย <laughs> งั้นกูได้หายใจบ้างเถอะมันแรงเกินน่ะตอนนี้คือแบบเอียงซ้ายเอียงขวาอยู่นะคะเอ้าลงตัวไม่ได้หรอกโอเคได้อยู่นะคะไปค่ะพี่เลี้ยวเลี้ยวก่อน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  ไปค่ะเฮ้ยลูกอาหารโอ้โหเกือบแล้วกูเกือบโดนบดเป็นชิ้นๆนะคะอุ้ยเดี๋ยวก่อนอันนี้นี่น้ำแข็งน้ำแข็งเดี๋ยวจะแป๊บหนึ่งเชิบเดี๋ยวถอยหลังถอยหลังถอยหลังก่อนถอยหลังไปถอยหลังมาก่อนนะคะ ยังไงยังไงโอ้ยโอ้ยอย่าพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โห รอบนี้แพของพี่แข็งแกร่งนะคะเฮ้ยมันตกได้ปะวะไม่รู้เหมือนกันเอ้ยโอ้ยจะก่อนถอยหลังก่อนถอยหลังอุ้ยจะตกจะตกจะตก นี่เลี้ยวแบบมินิมอลนะคะอุ้ยเดี๋ยวก่อนอะไรมันพังแล้วนะอุ้ยเหล็กไปแล้วกู เหล็กชั้นโอ้โหเหล็กชั้นอ้าวแล้วไปไงอ่ะ อ้าวเฮ้ยอะไร <laughs> เอ้า เดี๋ยวอันนี้ไม่ตายใช่ไหมอ๋อไม่ตายนะคะโอ้โหนึกว่าตกใจนึกว่าตายซะแล้วเจอลาวานะคะอุ้ยรอบนี้ยังไงพี่ค่อยๆไปค่ะโอ้นี่มันนรกหรือเปล่าเนี่ยโอ้นรกของจริงนี่กูตายแล้วใช่ไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ยกิ้งกิ้งกระแทกโอ้โหเจ็บเหลือเกินก้นกบกูอักเสบแล้วมั้งเนี่ย ไปก่อนนะตรงนี้นะอะไรนะเป็นเข็มนาฬิกาใช่ปะเอาเดี๋ยวก่อนอ๋อมันกลับอยู่มันกลับอยู่พี่ไปเร็วๆโอ้ยเร็วๆไปสิแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกนรกตกนรกตกนรกบกไหมตายแล้วกูไปไปไปเดี๋ยวก่อนต้องถอยหลังก่อนนะคะเฮ้ยโอ้โหเกือบเฮ้ยอะไรอะเศษถ่านหรอเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆไปค่ะคุณผู้ชมมันมีเศษถ่านอยู่นะคะ โอ้ยไอ้เข็มนาฬิกาทรายนี่ยังไง แล้วทำไมมันกลับไม่ได้ล่ะคุณผู้ชมใบพัดมันพังแล้วหรอ ค่อยๆกลับก่อนค่อยๆกลับมึงก็ใจเย็นๆก่อนสิอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้ยมันไวเกิน โอ้ยมันไวมันบังคับยากอ่ะเลี้ยวก่อนตรงนี้ร้อนมากเลยนะคะหน้าฉันไหม้หมดแล้วว่าฉันทาครีมกันแดด SPF 1 ล้านยังไม่เอาไม่อยู่เลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวไปไงต่อวะ ไปทางไหนไปทางไหนขอดูก่อนโอ้โหเดี๋ยวต้องตกไปใช่ไหม <laughs> สไลเดอร์ไปเลยค่ะคุณพี่โอ้ยหน้าฉันฟาดหมดแล้วโคตรแรงค่ะคุณผู้ชมยังไง ไปทางไหนต่อโอ้โหแล้วมีการเลี้ยวด้วยว่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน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 อันนี้มันเป็นดินหรอเป็นดินใช่ไหมมันคือดินจากนรกนี่ โคตรเก๋นะคะขี่แพกลับหลังใครทำได้บ้างไม่มีใครทำได้นอกจากพี่นะคะโอเคตอนนี้แพของพี่กลับมา ใช้หน้าเดินแล้วนะคะ หลังจากที่ใช้หลังเดินมานานโอ้โหแล้วตอนนี้ใช้หัวกูเดินแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไร โอ้โหตายแล้ว มีกระชอนด้วย มีกระชอนคอยกองขยะด้วยนะหุ้ยเดี๋ยวก่อนเบรกก่อนพี่แป๊บนึงจังหวะนี้ Slender ลงไปเลย oh my god เดี๋ยวนะ หัวกะโหลกนั่นคืออะไร คืออะไร เราจะต้องไปให้ถึงใช่ไหมเฮ้ยอะไรอ่ะระเบิดปะเนี่ยเอ้ยไปไม่ได้อ่ะ นี่แพเราพังแล้วเนี่ย โอ้โห ตายแล้ว เฮ้ยอะทึบโอ้โหโอ้โหระเบิดใส่กูด้วย คุณพี่โหดเกินไปแล้ว เร็วรีบไปก่อนที่มันจะเอาก้อนหินมาให้เราอีกนะคะ ฉันไม่ขอแล้วนะคะก้อนหินน่ะ มันเจ็บมันจวงเหลือเกิน โอ้อะไรอ่ะข้างในมีอะไรก็ไม่รู้ก้อนหินเต็มเลยนะคะ ไปค่ะ ผ่านไปปุ๊บเส้นทางยังอีกยาวไกลอู้ระเบิดปะระเบิดใช่ปะระเบิดใช่ปะโอ้โหโอ้ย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 แพ้กูเอาตกลงไป <laughs> นี่ตายปะเนี่ย เอา <laughs> มาเดี๋ยวพี่จะใช้รถของซานตาคลอสอีกสักรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วว่าพี่สร้างยังไม่เป็นนะคะ พี่ก็จะใช้เพชรนะคะในการสร้างไปเลย มันจะได้แข็งแรงนะคะ เอาแล้วนะคะ ตอนนี้พี่ได้ใช้เพชรทั้งหมดนะคะ ในการสร้างแพของพี่ค่ะนี่เลย ไม่มีอะไรผสม โอ้โห นี่ไง แรงขึ้นเรื่อยๆ ตรงนี้นะคะ โอ้ยเบรกได้อยู่ปะเนี่ย โอ้เบรกอยู่ค่ะ โอ้ล้ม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 นี่ค่ะ ไม่มีใครไม่ล้มเดี๋ยวห่วงยางแม่งกิ้ง <laughs> ห่วงยางกิ้งพังไปเลยโอ้โห แล้วน้องเขาไม่ได้ซ่อมเลยหรือไงอ่ะเอออ๋อ ยังอยู่นะคะ เราไม่รีบค่ะ เราเน้นแบบเราโอ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมมันบังคับยากจังวะ เฮ้ยหรือว่ามันหนักไปหรือเปล่าเนี่ย โอ้ไม่ ยังไปได้อยู่นะคะ รอบนี้เราจะดูกันซิว่า ใช้เพชรสร้างทั้งหมดเนี่ย มันจะแข็งแรงหรือเปล่าอู้เดี๋ยวแป๊บนึงอุ้ยไม่โดนนะคะ ไม่โดน รอบนี้ไม่โดนค่ะ มาตรงนี้ดีกว่าน้ำตกนะคะ โอ้ยเพื่อนเราไป โอ้ยเพื่อนเราไปไวมาก เพื่อนเราไปไวมาก รอก่อนสิโอ้ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ โอ้โห มันเป็นเข็มเป็นหนามนะคะ ระวังให้ดีหลอกนะคะ เราต้องซิกแซก ไม่ได้กินพี่หรอกไอ้น้อง ทางไหนทางไหนทางนี้ดีกว่าไปทางนี้ดีกว่า เปิ๊บเปิ๊บนี่ล็อกหลบค่ะ ล็อกหลบค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ให้เพื่อนเข้าไปก่อน ให้เพื่อนเข้าไปก่อน ให้เพื่อนเข้าไปก่อนเลย เพราะว่าเราไม่รีบ โอ้ยโอ้ยเกือบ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  โอ้โห ชนเต็มเต็มนะคะ รอบนี้ถือว่าโชคดีนะคะ ยังไม่ค่อยโดนอะไร แต่ว่าหน้าเราคูดกับไอ้กำแพงเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขตตรงนี้ ตรงนี้หิมะค่ะ หิมะ โอ้ my god แรงเวอร์โอ้โคตรแรงเลยค่ะยังกระติด status โอ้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 เดี๋ยว <laughs> โอ้ my god โอ้ my god โอ้โหแม่งเอ้ยไส้กูเคลื่อนหมดแล้วมั้งเนี่ย โอ้ไปทางยอกโอ้ยเดี๋ยวก่อนฟ้ามมาฟ้ามฟ้ามแล้วโดนเต็มๆค่ะ ไอชิปหายแล้ว แล้วมึงไปโอ้ยตายแล้ว โอ้ยตายแล้วตายแล้ว โอ้โหโอ้โหเสียหาย เสียหายเยอะอยู่ เสียหายเยอะอยู่เฮ้ยหัวใครวะ <laughs> หัวใครวะน่ะหัวใครหลุดไม่ใช่เพื่อนเรานะโอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันจะมีไอ้ก้อนๆอยู่นะคะยังไงหลบได้ไหมอุ้ยหลบได้อยู่หลบได้อยู่นะคะ ตรงนี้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 อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอุ้ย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  รอบที่แล้วพี่ตกใช่ไหมตกหน้าผาตกหน้าผาลาวา รอบนี้ไม่รู้จะตกหรือเปล่านะคะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะตกจะตกไอชิบหายโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ รอบนั้นเรือพี่ไม่ได้พังนะคะมันแค่ตกหน้าผาแบบโง่ๆเลยอะโอ้ก็มันไม่รู้ทางอะใครจะไปรู้อะเนาะ โอเคตรงนี้ช่องแคบมาตรการค่ะอุ้ยอ้าว อ๋อเดี๋ยว <laughs> มันไปอัตโนมัติใช่ไหมเออตกใจหมดนึกว่าจะตายอีกแล้วนะคะ โอเคตรงนี้ไปค่ะเฮ้ยเราเจอเพื่อนเราแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งเอ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้ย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  โอ้ยเชิบโอ้โหแล้วมึงก็ไวแบบเนี้ยแล้วกูจะไปรู้ทางไหมล่ะโอ้โหเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่โอ้ my god เรือฟั่มนะคะเรือฟั่มมึงกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมฉันขอร้องโอเคโอ้โหถอยหลังแล้วกู เรือกูถอยหลังแล้วนะคะ ยังไงกลับได้ไหมกลับหน้าเถอะเออเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ปึ๊บปึ๊บไปค่ะไอเข็มนาฬิกามันกำลังจะตีตูดเราแล้วนี่แกไม่ได้แดกฉันหรอกนะคะไอเข็มนาฬิกาอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบ โอเคข้างหน้าเป็นกับดักระเบิดนะคะ แล้วระเบิดมันโดนลาวาไม่ระเบิดหรือไงเฮ้ยเดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งรอบที่แล้วพี่ตกตรงไหนวะไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจนะคะใกล้ๆตรงนี้แหละตรงนี้แหละใกล้ๆแหละ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเพื่อนเราเอ้า เพื่อนเราเป็นจุดแล้วหรอ ไปทางไหนอะ ไปทางนี้ใช่ไหมโอเคอุ้ยเพื่อนเรา <laughs> เศษซากเรือเพื่อนเราอย่าบอกนะเพื่อนเราตายไปแล้วว่ะโอ้ไม่ ไม่นะเธอ แป๊บหนึ่งกูจะตกไหมเนี่ยเอ้า อ๋อไม่ตกใช่ไหมไม่ตกใช่ไหมไปทางไหนไปทางนี้โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่งนะพี่ไปค่อยไปก่อนค่ะค่อยไปก่อนค่ะเลี้ยวเลี้ยวขวาใช่ไหมเลี้ยวขวาใช่ไหมเออเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาคุณผู้ชม เลี้ยวนะคะเลี้ยวนะคะเลี้ยวนะคะเฮ้ยมึงอย่าเร่ง speed กูดิ นี่เลยตรงนี้ช่องตะแกรงดักโอ้โหตายแล้วจุกเต็มเต็มเดี๋ยวพี่แป๊บหนึ่งแป๊บพี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อนตรงนี้อ๋อตรงนี้ผ่านมาแล้วนะคะ ตรงนี้รอบที่แล้วพี่ก็ผ่านมาแล้วแต่ไม่รู้จะไปตกตรงไหนโอ้เดี๋ยวก่อนอุ้ยกูโดนสว่านนะ อุ้ยข้างๆเสียหายข้างๆเสียหายค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ตรงนี้อะไรกูไปได้ใช่ไหมไปได้ใช่ไหมโอเคโหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงกูโดนเต็มๆเฮ้ยกูจะตกแล้วไอ้ชิบหายโอ้ยอย่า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 อ๋อรอบที่แล้วพี่ตกไอ้ตรงนั้นแน่เลยคุณผู้ชมโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงมึงอย่าผลักกูไปนะโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเหลือเกินเจ็บเหลือเกินเร็วเร็วมึงรีบไปเร็วเร็วรีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้น มึงอย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมาโอ้ยกูโดนอีกแล้ว โอ้ยแล้วกูจะได้ขึ้นไหมเนี่ย ใจจะขาดแล้วเอ้ย ให้เลิกกูได้หลบได้ป่ะหลบได้ป่ะอุ้ยหลบไม่ได้โอ้โหแล้ว โอ้โหอยากจะร้องไห้เลยกู จะรอดไหมเนี่ยอ๋อนี่ไงไปข้างๆนี้โอเค ไปข้างๆนี้พอแล้วพี่พอแล้วครับเรือกูจะพังแล้วครับเนี่ยโอ้โห ข้างหน้าผมว่าที่พี่แพ้อะใช่ไหมข้างหน้าบ้านที่พี่ตกไปตายอ่ะใกล้ๆแล้วใกล้ถึงแล้วนะคะใกล้ถึงไอ้ตรงที่พี่ตกไปตายละเดี๋ยวนะเข้าไปกันทางไหนอ่ะ เดี๋ยวนะเข้าไปทางไหนวะ ลงไปหรอเฮ้ยใช่หรอ ไม่ใช่มั้งเดี๋ยวก่อนถอยหลังก่อน เดี๋ยวกูจะไปทางนู้น ไปค่ะไปทางนี้เปล่าเออไปทางนี้ดิปะโถรอบที่แล้วพี่ตายเพราะไอ้ลาวาตรงนั้นแน่เลยอยากคุณผู้ชมนี่ โอเคโอเคโอเคเราต้องดูให้ดีนะคะ เดี๋ยวมีระเบิดแอบซ่อนอยู่เดี๋ยวเลี้ยวก่อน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 ค่ะมึงอย่ามาระเบิดตุ้มตามใส่เรือฉันนะ ไปตรงนี้ดันใหม่แล้วโอเค รอบที่แล้วพี่ไปตกม้าตายตรงนั้นแน่เลยอุ้ยอุ้ย <laughs> แล้วเรือกู ไม่โอ้โหจะพังแหละไม่พังแหละโอ้โหแล้วแบบ ชีวิตเหมือนโดนแบบ โดนแต่อะไรก็ไม่รู้นะคะเกิดแต่กับกูแหละชีวิตเนาะโอเค ตรงนี้อะไรระบายกันหรอ นี่เรือเราเสียการทรงตัวแล้วปะวะโอ้ยน้ำนี่โอ้โหมาเจอน้ำนะคะ หนีร้อนมาเจอน้ำตรงนี้ระวังให้ดีโอ้โหระเบิดด้วยเอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อตรงนู้นตรงนู้นไม่ใช่อุ้ยเดี๋ยวก่อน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 มันเป็นหน้าผามันเป็นหน้าผาไปค่ะไปค่ะไปค่ะ ไปไปไปยาวๆเลยคุณพี่อุ้ยตรงนี้ไวอยู่ตรงนี้ไวอยู่ไปไปไปอุ้ยอุ้ยโดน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 อุ้ยโดนโดนเรียบร้อยค่ะกูตายไหมเนี่ยยังไม่ตายนะคะแต่แค่ฟ้ามอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอเคหยุดให้อยู่เมื่อกี้มันยังหยุดให้อยู่นะคะขึ้นไปค่ะขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนค่ะยังไงไปทางนี้ต่อใช่ไหมอุ้ยกำแพงหนีบดีว่า เดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้แล้วโอ้โห ให้พี่เข้าไปก่อนให้พี่เข้าไปก่อนโอเคไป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  ผมขอกลับเรือก่อนได้ไหมไม่ถนัดว่ะ โอเคโอเคกลับเรือแล้วละโอเคไปไปพี่ไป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  เออให้มันหดตัวไปก่อนค่ะให้มันตัวหดตัวไปก่อนค่ะเออให้มันหดตัวไปก่อนค่ะนี้เลยเฮ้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 ยเดี๋ยวก่อนถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนเออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไอ้ชิบหายมึงอย่าพึ่งดิมึงอย่าพึ่งดิเออโอเคไปไปพี่ไปไปไปเออเรียบร้อย โอ้ยจะหายใจฟ้าหมดนะคะตรงนี้ยังไงตรงนี้ยังไงเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนนะคะโอเคเฮ้ยมีนกแคนกวินด้วยไอ้นกแคนกวินจ่า ไอ้นกแคนกวินช่วยกูด้วยไอ้นกแคนกวินไอ้เวน ช่วยกูด้วยอ้อยอ้อยเจ็บเจ็บเหลือเกินโอ้โหชีวิตของกู โอ้โหแล้วมึงหมุนอะไรขนาดนั้นโอ้ my god โอ้โหสุดยอดเลยว่ะเกมนี้ ถ้าเป็นคนชีวิตจริงนี่กูไม่อยากจะคิดนะคะว่าไส้มึงจะยังอยู่ไหม ไปค่ะชีวิตยังไม่สิ้นก็ดิ้นกันต่อไปนะคะเรือของเรานั้นแข็งแรงจริงๆนะฮะ โอ้ข้างหน้ามีที่บีบอีกแล้วว่ะข้างหน้ามีที่บีบอีกแล้ว โอ้โหแล้วของกูไปแล้วว่าสิ่งของพังหมดเลย ไปพี่มึงจะหนีบอะไรกูอ้าวตก <laughs> เอ้าอะไรวะตกเลยโอ้โหตายแล้วกู โอ้ยเราก็นึกว่าไอ้นี่